สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำนาครับ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเกาหลีเกาเฮ็ดนา ก็ตกกากลางเดินครับตกกาในเฮา ครับ เสียโบเสียโบครับ
หน้าพี่ธงใหญ่นะ
หน้าพี่ธงใหญ่ปล่อยเบิ่งกับปล่อยน้ำใส่นาน้องเบิ่งพี่น้องนี่นี่นี่ปล่อยน้ำใส่นาน้อง นี่ครับเบิ่งพี่น้อง มาย้ายกาครับ บอกว่าถ่ายวิดีโอไว้ มาย้ายกา แล้วพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเหรอครับ
มาฮอดเกาหลีไปไทยหน้าก็ละ
อืม มาฮอดเกาหลียังไงไม่เห็นหน้าเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อกาบานเขางามงามพี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ ทำนาบนลานปูนครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยกาเขางามงามอันนี้อันนี้กาตัวไม้ครับ มาย้ายมันนี่ อีกสามมือครับเงา ใช้งานได้ ฝั่งนี้ครับพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานนะครับกล้า จำนี่เลยพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเจียรอครับ
อันนี้ใส่แรงอันนี้ใส่แรงคนเนี่ยใส่แรงคน
ใช้แรงคนเด้
เอ่ออันนี้ใส่แรงคน